ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ เจ็ดสองสี่ ประกันภัยออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับการสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ก็จะมีส่วนลดนะครับ เบื้องต้นก็เข้ามาหน้าแรกหน้านี้นะครับ ก็จะเจอลักษณะเพจเป็นแบบนี้นะครับ จะมีตรงที่สมัครสมาชิกฟรีมีส่วนลดนะครับ สามารถกดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสีส้มๆ สามารถกดเข้าไปแล้วก็สมัครสมาชิกก่อนที่จะซื้อประกันภัยต่างๆที่มีอยู่นะครับของเราเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับประกันภัยโคโรนาไวรัส ประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยมอเตอร์ไซค์ พรบรถยนต์ พรบมอเตอร์ไซค์ ประกันภัยการเดินทาง ประกันสุขภาพและอุบัติเหตุ ประกันกลุ่มพนักงาน ประกันไฟไหม้น้ำท่วม ประกันชีวิตนะครับเบื้องต้น ท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อประกันภัยที่ลูกค้าสนใจนะครับ แล้วก็ให้เหมาะกับลูกค้านะครับ เบื้องต้นก็สามารถเลือกเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ทำรายการเองได้ในระบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลงมาดูก็จะเป็นหน้าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นของเรามีในตอนนี้นะครับ เข้าไปเลือกดูได้นะครับ สนใจตรงไหนก็เข้าไปกดอ่านแล้วก็ทำการสั่งซื้อได้ครับ ลงมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ บริษัทชั้นนำมากกว่า สามสิบ บริษัทนะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับเรานะครับ ที่สามารถสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ของเราได้ครับ อันนี้ก็ลูกค้าต่างๆนะครับ แล้วก็บทความน่ารู้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ชื่อบัญชาบรรจงรอดนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็โทรเข้ามาสอบถามสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า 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 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างบนเลยนะครับ วันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกนะครับ ก่อนที่เราจะไปสั่งซื้อประกันภัยต่างๆนะครับ เราสมัครสมาชิกกันก่อนจะได้มีส่วนลดนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ก็สมัครสมาชิกนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกด้วย Facebook Google หรือว่าสมาชิกด้วย ไลน์ นะครับ หรือว่าจะกรอกเข้าไปเองก็ได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ มีคำนำหน้า ชื่อนามสกุล เบอร์มือถือ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็รู้จักได้อย่างไรนะครับ ตรงที่มีดอกจันสีแดงๆตรงนี้นะครับ ก็ให้กรอกให้ครบถ้วนนะครับ เรามาดูบ้างว่าเราสมัครแล้วนะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะครับ จะมี ห้า โบนัสทันทีนะครับ จะมีส่วนลดนะครับ สินค้าที่ร่วมรายการ คะแนนสะสมสำหรับแลกของรางวัลนะครับ คูณ สาม รับสิทธิ์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือนนะครับ กับบัตรต่างๆ ตรงนี้นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ สิบ บัตรนี้ที่สามารถผ่อนชำระกับเราได้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มมากมายนะครับ แล้วก็คุ้มครองพร้อมส่งเอกสารทันทีนะครับ เบื้องต้นกรมธรรม์เป็นกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ จัดส่งทางอีเมลนะครับ ที่ให้คุณลูกค้าหรือท่านที่สนใจก็คือกรอกตรงนี้นะครับ หลังจากที่ชำระเงินเสร็จแล้วจะส่งกรมธรรม์เข้ากับอีเมลของลูกค้าทันทีครับ อันนี้ก็กรอกครับ หลังจากที่เราดูโปรโมชั่นที่เราจะได้รับหลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เราก็มากรอกรายละเอียดต่างๆเลยนะครับ ชื่อนามสกุลของเรานะครับ จงหลอดนะครับ อันนี้เบอร์มือถือไม่ไม่ได้บังคับนะครับ อาจจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ นี่เรากรอกเข้าไปส่วนอีเมลนี้นะครับ ต้องกรอกนะครับ เพราะว่าจะเป็นเอาไว้รับกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เราจะส่งไปให้ในอีเมลของลูกค้านะครับ อาจจะเป็น Hotmail หรือ Gmail ก็ได้นะครับ ของลูกค้าอันนี้ก็จะใส่รหัสผ่านนะครับ ก็มีตัวอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขด้วยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ของคุณลูกค้าที่ใส่อะไรก็แล้วก็กดสมัครสมาชิกเท่านี้นะครับ ก็จะสามารถใช้เป็นส่วนลดในการซื้อประกันภัยออนไลน์กับเราได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจก็อย่าลืมกดเข้ามาสมัครก่อนนะครับ แล้วค่อยไปซื้อจะได้มีส่วนลดแล้วก็รับสิทธิพิเศษต่างๆจากเราครับ ขอบคุณมากครับ